เจ้าสิไปไสพ่อ
ว่าง
โอ้ยคือสิไปไวแท้ บ่พักผ่อนก่อนอีกบ่จักมื้อ มื้อนี้พี่น้องอีขี้ดื้อ
ด้วยคือยาพวก
ฮะ
เริ่มคือยาหมอ
สิเริ่มลงไปซักยา
อืม
ซักยาแล้วเฮ็ดบ่ได้แล้วก็มาบ่ทันแล้วมามา พักผ่อนอีกจักมื้อเก๊ เก๊เอ้ย แต่คือไผสิมา มันก็ยังเย็นอยู่นะ ไผสิมาบ่คือมับๆเมื่อกี้นี่ มิดซีรี ตะของคนใส่ <laughs> ขี้เต็มก้นอะหยะนะ <laughs> มันจะธรรมดาความมันดื้อว่ะ เจ้าสิลงมันแหกสิลงก่อนเจ้า ผู้นี้ลุกได้ ผู้นี้ไปเฮ็ดงาน ผู้นั้นยังบ่ทันลุก หายน้ำเลยพ่อเอ้ย ขึ้นมาอีก หาทางหลักไปอีก <laughs> มันอยากลงตาราง ไอ้จองคาดจองแข่งอยู่ มันก็บ่ไปเขาเจ้าอยู่หัน เขาสิไปเลยนั่น ไผสิอยากอุ้ม ไปไขประตูสิไปดูพอแต่มันบ่หายแล้วมันเจ้าแล้วก็มี อืม หัว <laughs> อีพ่อก็ได้ อืม ใช่เออถ้าไปเฮ็ดงานเด้อลูกเด้อ โอ้ย ข้างกระไต อุกใจเด้พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พามไคแหน่ไปเฮ็ดงานบ่ใจเพิ่นลุกบ่ได้ยังบ่ได้ลุกอยู่ตอนนี้ ลงไปทายาให้หนึ่ง เจ็บแอวแล้วพี่น้องกระดูกทับเส้นนะ ทายาให้ แล้วก็ขึ้นมาจะมาเฮ็ดกิน หัวก็เด้อ มันเป็นรังแค
ก็กล้าไม่ไม่ดูทำมัน
ฮะ
ก็ว่าเม็ดนะหอยฟ้าน่ะ เอามากับมัน
กะ กะละเม็ด ดาดเนื้อพี่น้อง แต่สิก้อยเจียวเพีย บ่ใจฮักก็ลุกขึ้นมาได้ เบิ่งท่าย่างเด้อพี่น้อง
มาใส่กินข้าวแล้วสิไปเฮ็ดงาน มันไปบ่ได้
ไปบ่ได้ก็รอบเที่ยงแล้วจังไป อ่ะมันเจ็บเลย อยากฮักก็ฮักเห็นได้จ้ะ แต่ก็ได้ก็เอาแหละ มันเจ็บเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเอาเนาะ อีพ่อเราก็บืนไปแล้วเด้เราก็มื้อนี้ เช้าเราก็บืนแล้วเด้ ไข้แน่นะสิเลยไปซักยาเลยนะก็เด้ เสื่องปิคนเลยเด้อ เจ้าก็ บ่ไข้ก็บ่ไป
เดี๋ยว ไปส่งเขามา
บ่อยากฮักแล้วก็ฮักไปแหละ
ไหน ตกตรงตรงคล้ายๆเลยอัน อัน
เฮ็ดแนวเด้อซั่นน่ะมันเจ็บมันปวดเนาะ เนาะพี่น้อง มันไข้จั่งเฮ็ด ตอนเที่ยงมันไข้ก็จั่งไป โอ้ยสองพี่น้อง จอย อีจอย ดอทคอม กับอีแหง ดอทคอม อื้อผักเจ้าคืองามแท้แม่ เจ้าของฟื้นผักก็งามพี่น้อง คันเจ้าของลงผักก็คือจั่งสิตายปลายก็แดงๆดองๆเข้าไปพี่น้องเอ้ย เจ้าของงามมึงดูผักก็โอดโอ้อยู่
มันต้นใหญ่นี่เฮ็ดแนวบาดนี้ม่วนน้อยนี่จังกินต้อนมัน
อืมมันเกิดใหม่หวานใหม่
อืม พังแต่มาอย่างนี้ฮะก็ขึ้นก็มี
อืม
เนี่ยนะนี่น้อยนี่นี่
โอ้ย
พักจะรัดตีนมันแม่กะลิถิมันเลยสบายดีพี่น้อง
มาดูนี่อีสลัดก็เริ่มงามขึ้นแล้วพี่น้อง
ลิตีนถิ่มันเลยเด้
สิได้กินแล้วได้นี่
อืม แล้วเล่งน้ำเล่งปูเล่งน้ำเล่งขี้หมูแหละค่ะ
ใหญ่นี่ซ้ำสิกินนี่ซ้ำนี่ก็ดีพี่น้องเอ้ย ซ้ำกินเฮาน่ะบ่เบิด อุ้ยผักซี่ก็จะแม่นงาม
พักซี่จะปุ่นตัวเดียวนั่นน่ะ
ผักกะทันเฮาก็บ่ดูซะมาแตกหน่อแตกแหนงแนวนี้ขยาอยู่
จาก
บ่
มันแก่แล้วมันมีฝุ่น
มันสิใหญ่ได้นี่แม่เอ้ย มันสิเปื่อยๆอยู่ได้นี่
มันมีฝุ่นนี่
เพื่อสิปลูกติดนะโอ้ย อย่าบักมันได้บ่มันใหญ่
เฮ็ดสิบักมันป้ามีอย่างนี้
ว่ามันกินแล้วหมาก่อนกันน่ะซ้อนๆกันอยู่
เฮ้ยสิไปบักนะ
มาบัดนี้เพิ่นก็ผุไปกว่าเก่า
ขี้หมูใส่ รดน้ำได้มันก็ งามขึ้นมาเมื่อแล้วมันยังก็ ต้นใหญ่มันนี่แม่นเฮ็ดแนวต้นน้อยมันนี่ มันขึ้นมาก็กิน พังสองเถื่อสามเถื่อพังเลย มันในเก่ามันแล้ว บ่ขึ้นบ่เกิน
บ่งกับบ่เจาะมันเนาะ มากระทั่นเนี่ย
มันเป็นใหม่ หญ้าก็รกคุมื้อคุมื้อยังมี มันขึ้นใหม่มันขึ้น
มันทุกกองอ่ะกองอ่ะ พักบวกนั่นน่ะนะทางหลังจากปุ๊บ
อืมงามแล้ว ใส่ใส่ฝุ่นอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ปะบัดนี้ยา <coughs> มีแต่หดแต่น้ำ
บ่ได้ใส่ผอกใส่พุ้ยดอกพี่น้องมีแต่พุ่นล้วนๆ
ใส่ฝุ่นขี้ไก่พี่น้องเอ้ยขี้ไก่ผักอันนี้ก็ขี้หมู สลัดก็ขี้หมู
อีแม่คือบ่หาปิดกินหมากกะทันบ่อยากหมากกะทัน
ผัดสิกินได้เขาบ่ให้กินหมาก
เออเราลืมยาได้ ลืมว่าเขาบ่ให้กินหมา
มันบ่ทันสุกถ้ามันสุกมันแดงกว่า
มัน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 บ่พอสิได้สุกดอกยาย
ก็สุกแล้วเขาบ่ปิดมัน
จอบ มันผ่านว่าจอบเช้าจอบแรงอยู่
อืม
ไอ้อีเขามากับผู้อัด
ไผก็อยากบ่
อืมไผเขามากับผู้อัด
ที่บ่มากะทันว่าไปเกะกอไผก็บ่อยากก็ โซ่ผู้บ่โซ่ก็พวดเพียปวดเพีย
แถมหวานอีก
อืม
สามีดาเขาปิดไปขายอ่ะ
โอ้ยคำบ่เพียรปานนี้มันก็บ่งามปานนี้ผักอะ ลกหญ้าลิขี้ตามันเรื่อยๆมันเหลืองก็ลิถิ้มมันจั่งสัตว์ เฮาเฮ็ดบ่เป็นก็บ่งาม ผักอะ ป้าดำมึงยังว่า ยา ยายผักเจ้าคืองามแท้ผะล่ะมาตี บ่มีน้ำรดซ้ำมื้อนี้ได้ ไผบ่มา มื้อใดไผ
เฮ้ยพริกอันน่ะให้อันอีแม่ในเด้อปิ้งปลานั่น
มักว่าลกก็ยัง
เป็นดอกเลยเด้เนี่ย
เออเป็นดอกมันก็เริ่มดอกเริ่มมันนะมันก็ใส่หัวแล้ว สามสี่เดือนมันก็ใส่หัว
อืม
งามบ่งามมันก็ใส่หัว โอ้ข้าวหวาน
งามกูอัน
หวานผักมันอิ่มใจ
ยายเงื้องฟื้นขึ้นมาแล้วกับพี่น้องเอ้ยพักก็งามกูอัน
ในมือน่ะใส่ขวดใส่ฝุ่น
เอ้ยลมวอยๆพี่น้องเอ้ย
ขวดใส่ฝุ่นน่ะจนไข่ สองนายนี่ ไข่
ปลูกผักก็เป็นสิของง่ายๆเด้อ
เฮา เฮาบ่สมบูรณ์น่ะเฮ็ดเวียกก็ไข้
เอาพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน